วันนี้เดี๋ยวเรามา กินน้ำเต้าหู้กัน ดูว่าน้ำเต้าหู้ของเซเว่น กับน้ำเต้าหู้สดตามตลาดนัด แต่เดี๋ยวเราเอาไปแช่เย็นก่อน มันจะได้รสชาติที่แบบใกล้เคียงกันหน่อยเย็นๆไปเลย
You know I'm gonna get.
สวัสดีครับทุกคนนี่คือหลานๆของผม และนี่คือรายการวงการคนอ้วน ผมชื่อ อาร์ เอ็กซ์ และนี่ชื่อ
ไม้ชื่อหนู
หนูชื่ออะไรคะ
วินค่ะ
เอ๊นี่ก็จะเป็นน้ำเต้าหู้ที่แช่เย็น น้ำเต้าหู้เซเว่นกับน้ำเต้าหู้ตลาดนัด เดี๋ยวน้ำเต้าหู้ตลาดนัดเราจะใส่แก้วนี้ เป็น A แล้วน้ำเต้าหู้นี้จะเป็น B ใส่แก้วทรงกลวย เดี๋ยวมาดูว่าเด็กๆจะชอบอันไหน นี่เราอยู่กับสองคนนะครับ ไม้กับมิ้น เดี๋ยวนี้เราจะมา
ไม้ไม้อันนี้คือมิ้นคือผู้หญิงแต่ไม้คือผู้ชาย
อ่า แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมากินน้ำเต้าหู้กันว่า น้ำเต้าหู้ตลาดกับน้ำเต้าหู้เซเว่น อันไหนจะถูกปากเด็กมากกว่ากัน
ใช่ใช่ใช่
กินเอก่อน กินเลย
กินไหม
กิน นี่เป็นน้ำเต้าหู้แช่เย็นนะ อ่า แล้วกินน้ำเปล่าเด้ อ่า มิ้นกินเอลูก อ่า อ่า กินแล้วกลืนไป เฮ้ย หกหกหก กลืน อ่า แล้วกิน กินน้ำเปล่าก่อน อ่า ไม้กินบีลูก
มันก็เหมือนกันอยู่
ไม่เหมือน เหมือนเหรอ
อร่อยมาก
อ่า มิ้นกิน กินบี
เอามันอร่อยวะเนี่ยมันก็รสชาติ
เหมือนกันป่ะ ไม่เหมือน อันไหนอร่อยกว่ากัน ไม้ชอบอันไหน ไม้ชอบแก้วไหน แก้วบี เหรอ อร่อยกว่าเหรอ แล้วมิ้นชอบแก้วไหน มิ้นชอบแก้ว A โอ้โอเค
เพราะเพราะเพราะว่าเพราะมัน เพราะว่าเวลากินนี่มันไม่ขมปาก
อ้าวเหรอ แล้วมิ้นอ่ะมิ้นทำไมทำไมมิ้นถึงชอบแก้วนี้
มันเป็นขมแต่ว่ามันว่ามันรู้สึกไม่ขม
เอาเหรอ
แล้ววันนี้อร่อยกว่า
อ่าโอเคบ๊ายบาย
แล้วเธอทำคลิปอะไรวันนี้มา เออกินละ อิ่มแล้ว
และนี่คือวงการคนอ้วน อี พี ที่สิบครับ วันนี้ก็จะมาสรุปเกี่ยวกับน้ำเต้าหู้เซเว่นและก็น้ำเต้าหู้ตลาดว่ารสชาติมันต่างกันยังไงก็ให้เด็กสองคนชิมผลออกมาก็น้องไม้ชอบแก้ว B ชอบน้ำเต้าหู้เซเว่นส่วนน้องมิ้นก็ชอบแก้ว A น้ำเต้าหู้ตลาด ก็ให้กินแก้ว A กันไปก่อน แล้วทีนี้พอกินเสร็จก็ให้กินน้ำตามเพื่อเป็นการล้าง คราบน้ำเต้าหู้หรือรสชาติที่มันติดลิ้นอยู่อะให้มันออกไปแล้วเพื่อได้กินแก้วที่สอง มันจะได้รับรสชาติของแก้วที่สองได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบครับ ไอแห้งคือโควิดแต่ไอคนไม่มีสิทธิ์คือผมเอง พบกันใหม่ในคลิปต่อไป วงการคนอ้วน